ท่าที่กระชับหน้าอกต่อไปนี้ครับก็จะเป็นสำหรับคนที่ ปวดหลังสามารถเล่นได้นะครับ แนะนำแบบนี้ครับให้นอน ไปกับพื้นใช่ไหมครับ แล้ว เพื่อให้หลังราบกับพื้นครับ เอาเท้าไขว้กันครับแล้วก็ยก ให้กระดูกสะโพกนะครับลอยจากพื้นนิดนึงครับ นะครับ หลังเราครับหลังล่างเราตั้งแต่หลังล่างขึ้นไปถึงบนเลยครับ ให้แนบกับเสื่อไว้ตลอดนะครับนั่นคือการที่เรารักษากระดูกสันหลังเพื่อไม่ให้เคลื่อนนะครับ ท่าแรกครับเราจะ เอานิ้วก้อยไปชนกันนะครับ แล้วก็บีบหน้าอกขึ้นครับ แขนจะไม่ตรงไม่เป็นไรครับ แต่ว่าขอให้บีบหน้าอกขึ้นนะครับมาครับ20 ครั้งครับ3 4 5เราจะไม่ใช้ แขนดันดัมเบลขึ้นไปนะครับเราจะบีบหน้าอกแขนจะยื่นขึ้นไปเองครับ6 7 8 9 10 11 12 13ท่านี้จะได้อกล่างนะครับ14 15 16 17 18 19 20โอเคครับต่อไปครับผมเรียกว่า fly นะครับ เอาฝ่ามือไปชนกันอย่างนี้นะครับ1 2 3 4 5ไม่ใช้มือดันขึ้นครับ6 7 8บีบหน้าอกขึ้นให้ได้มากสุดครับ9บีบหน้าอกขึ้นไป10บีบหน้าอกเข้าหากันเดี๋ยวแขนจะยื่นขึ้นไปครับ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเคครับ ต่อไปเป็นเพรสธรรมดานะครับก็คือ ตั้งฉาก แล้วก็เอานิ้วโป้งขึ้นไปชนกันครับแน่นอนครับ การบีบหลัง ขออภัยครับแน่นอนครับการบีบหน้าอกเป็นเรื่องสำคัญสุดครับ3 4แล้วก็รักษากระดูก สันหลังอยู่ที่พื้นครับ5 6 7บีบอกขึ้น8บีบอกขึ้น9บีบอกขึ้น10 11 12 13 14 15 16เน้นบีบหน้าอกเข้าหากัน17 18 19 20โอเคครับต่อไปครับ เอาดัมเบลชิดกันนะครับ อย่าลืมรักษากระดูกสันหลังไว้ที่ พื้นตลอดนะครับ บีบหน้าอกดันขึ้นครับ1บีบหน้าอกเข้าหากันดันขึ้นไปครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเคครับอย่าลืมครับตลอดเวลาครับ ล็อกกระดูกสันหลังนะครับ คือเรายก ปลายเท้าขึ้นนั่นแหละครับ หลังเราจะได้แนบอยู่ ที่เบาะตลอดนะครับ3 4 5 6ยื่นขึ้นไปครับ7ดัมเบลไม่แตะพื้นไม่เป็นไรนะครับ8ถ้าดัมเบลแตะพื้นเราอาจจะหลังลอยก็ได้ครับ9 10 16 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเค อย่างละ20แล้วก็ทำตลอด5ท่าต่อกันเลยนะครับ แบบไม่ต้องพักเลยนะครับ ข้อที่1ที่ควรระวังครับ1ให้ ยกสะโพกลอยจากพื้นนิดๆครับหลังจะได้แนบกับเสื่อตลอดเวลานะครับ2ครับห้ามใช้มือดันดัมเบลขึ้นมานะครับ ให้บีบหน้าอกบีบกล้ามเนื้อหน้าอกเข้าหากันครับแบบนี้ครับ เดี๋ยวแขนมันจะยื่นตามหน้าอกขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็เกร็งท้องด้วยครับ